ใช่ครับผมก็ คือจริงๆมันเป็นทริปที่คือเล็กอะปิดกล้องละครครับผมแล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ละครอาจจะยัง เปิดไม่เยอะ
อืม
เราก็เลยแบบยังไม่ได้มี อะไรที่รอเปิดต่อเราก็เลยแบบ อยากหาอะไรทำอยากเปิดประสบการณ์อะไรตัวเองใหม่ๆครับผมก็เลยแบบคิดขึ้นมาอยากไปลาวอยากไปเที่ยวคนเดียวลองไปเที่ยวคนเดียวดูเราจะได้แบบลองอยู่คนเดียวบ้างแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่คนเดียวนะหมายถึงว่าลองไปเที่ยวคนเดียวลองไปเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำครับผมแล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์ไปในตัวด้วยลงช่องตัวเองอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
แสดงว่าทริปนี้ก็คือบอกน้องแล้วว่าอยากไปคนเดียว
ใช่แต่น้องไม่ว่าแล้วก็ไม่ว่างอยู่แล้วด้วย
อา
ใช่เราก็เลยแบบอ่ะเราว่างอ่ะมันว่างเราก็เลย ลองดูครับผมอย่างที่พูดไปในคลิปอะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเราแล้วพ่อแม่ยังงงเลย
อืม
ว่าแบบคิดยังไง แบบขึ้นมาคุยเลยแบบนึกว่ามีปัญหาชีวิตมีปัญหาหรือแบบ
อืม
จู่ๆหนีไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย
ตอนที่บอกน้องๆว่าจะไปคนเดียวอะน้องเขาว่ายังไงบ้างคะ
น้องก็บอกว่าก็ลองดูเพราะว่าเราเองก็
อืม
เรียกว่าอะไรอะ ช่อง YouTube เนี่ยฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของเราแล้วตอนนี้มันก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ด้านการทำงานใหม่ๆของเราด้วย
อืม อืมถ้าจะไปเที่ยวคือเขาก็ช่วยจัดเตรียมของแล้วก็ไปส่งอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้
ที่เขาไปส่งอ่ะ
อืม
คือดีใจมากเพราะว่าเราอะ
อืม
ตอนแรกจริงๆอะเราจะไปต้องไปสถานีรถไฟคนเดียว
อืม
แบบ ก็จะเหงาๆอะ
เออ
แต่ว่าก็โชคดีที่แบบน้องเขาบอกว่าเอ้ยเสร็จงานเร็วเดี๋ยวไปส่งได้อยากไปส่งขอไปส่งอะไรเงี้ยก็เลยมีน้องมานั่งรอรถไฟด้วยก็
อืม
happy
แต่เขาทักว่าแบบหนุ่มโสดไปเที่ยว
เออ
เออตลกตลกดีตลกดี
อันนี้ก็ตลกใช่ไหมคะ
ตลกดีตลกดี
อืมเขามีทำใจไหมคะว่าอุ๊ยแฟนจะออกห่างจากร่างห่างจากกายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
4 วันเอง
<chuckles> 4วันแต่
แป๊บเดียวเอง
ของคนมีแฟนนะพี่เล็ก
ไม่แต่ว่ามันคือน้องก็มีงานทุกวันไง
อ๋อ
คือจริงๆน้องถ้าเกิดน้องว่างอ่ะเราไม่อยากไปเราก็
อืม
จะไปหาน้องไง เวลาที่เราคิด plan เวลาคิดการไปเที่ยวหรือว่าไป จริงๆตอนนี้มีคิด plan ที่จะไป ที่อื่นต่อเพราะว่าทำออกมาแล้วเหมือนคนดูเยอะคน
อืม
แบบ เราเองสนุกด้วยแล้วคนดูก็ชอบด้วย
อืม
ก็เลยแต่ว่าทริปต่อๆไปอ่ะก็จะแบบเราต้องดูวันที่ อยากดูวันที่น้องไม่ว่าง
อืม
น้องจะได้ไม่ต้องไปไม่ใช่
<laughs>
อยากดูวันที่น้องไม่ว่างเพื่อเราไม่อยากให้น้องอยู่กรุงเทพแบบว่างๆแล้วก็เราไม่อยู่ไงก็อยากให้เป็นวันที่น้องทำงานเราจะได้อ่ะ
อืม
ต่างคนต่างไปทำงานอะไร
ต่อไปก็ยังคิดจะไปคนเดียวเหมือนเดิม
ก็ คิดครับผมเพราะว่ามัน เรียกว่ามัน มันสนุกอีกแบบพูดงี้ดีกว่าแล้วเราไม่เคยแล้วเราได้ลองทำอะมันก็สนุกดีแล้วแบบเราได้ไปแบบ
อืม
ไปเจออะไรที่เราไม่เคยเจออะแล้วเล็กคิดงี้ด้วยนะว่าเล็กจะไม่ไปแบบประเทศที่เราเคยไปแล้วหรือว่าเป็นประเทศที่มันท่องเที่ยวแบบคนไปเยอะๆอะไรเงี้ยอยากไปแบบ
อันซีนอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช้คำนั้นก็ได้แบบอะไรที่มัน
อยากไปที่ใหม่
คนไม่ค่อยไปหรือว่าแบบหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ อาจจะ ทุกคนสามารถดูแล้ว ตามไปแบบเราได้อะไรเงี้ย
ๆคือใช้คำว่าติดใจได้ไหมพี่เล็กติดใจกับการไปใช้ชีวิตคนเดียว
ไปเที่ยวคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว
เออ
ชอบเริ่มชอบอะไรอย่างเงี้ยหลังจากชิมลางแล้ว
คือ ใช้คำว่าเราไปที่เรารู้คือก่อนไปลาวก่อนไปทริปลาวเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตเราก็เที่ยวไม่เคยเที่ยวคนเดียวอะ
อืม อืม
แต่พอไปแล้วเรารู้ว่าทำได้อะไรนี้เราก็แบบเพราะว่าการจะไปเที่ยวครั้งหนึ่งอะจริงๆแล้วมันไม่ได้จู่ๆจะไปก็ไปได้
อืม
มันต้องแบบ บางทีไปกับพ่อแม่ต้องมาดูว่าพ่อแม่มีนัดหมอไหมน้องสาวต้องทำงานหรือเปล่าต้องลางานกี่วันพี่ชายว่างหรือเปล่าโบว่างไหมต้องมามันต้องจัดการคิวแต่ว่าพอมันเที่ยวคนเดียวอะ
อา
เราดูแค่ของตัวเอง
อืม
มันก็จะมีสิ่งที่ง่ายกว่าในนี้
อืมกับการไปเที่ยวคนเดียวอะค่ะเวลาเรามีความสุขเราจะแชร์กับใครดีคะพี่เล็ก
ไม่สั่ง
เออเคยคิดไหมเคยเจอเรื่องขำแล้วแบบอุ๊ยจะหัวเราะกับใคร
อืม ฉันจะหัวเราะกับใครอะไรอย่างงี้มันจะมีความเหงา
นี่ไงก็แชร์กับแฟนๆรายการคนที่ดูรายการ
ๆอาที่ช่องอะไรนะคะ
ช่อง YouTube Alex T Official ครับผม
เออ
อาหารของเล็ก
พี่เล็กเที่ยวคนเดียวกับเที่ยวกับน้องอันไหนดีกว่า
<chuckles>
ดีคนละแบบ
เออเช็คมาก
แต่เที่ยวน้องมีความสุขกว่าอยู่แล้ว
เอ้ยกับการที่ไปเที่ยวคนเดียวพี่เล็กเคยถามน้องว่าแบบต้องทำใจนานไหมที่แบบต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ย พี่เล็กเองอะได้ทำใจไหม
คือจริงๆอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นเพราะว่าน้องทำงานทุกวัน
อ๋อ
แบบวันวีคนึงก็หาช่วงนี้หาโอกาสเจอกัน ค่อนข้างแบบยากเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างยุ่ง
อืม อืม
ใช่ไหมว่าเวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็ อย่างที่บอกเลยเราตัดสินใจไปต่อเมื่อน้องไม่ว่างให้น้องได้มีอะไรทำให้น้องได้ทำงานถ้าน้องว่างเราก็อยากไปหาน้อง
อืม แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงนะเพราะว่าเขาให้พรให้อะไรด้วยนะก่อนที่จะไป
ให้พรแบบสวดมนต์โมเมนต์นั้นเป็นไงบ้าง
สวดมนต์ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย
ก็ตามสไตล์โบอะไปเรื่อยไปเปื่อย
<chuckles> ไม่ได้เปื่อยเหรออื
<laughs>
มแต่พอเที่ยวเสร็จเหมือนเราก็คิดถึงมากๆเลยนะคะแบบเซอร์ไพรส์ตอนที่เขามารับน้ำตาไหล
เออ
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากแล้วมันเหมือนแบบ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เหมือนแบบเราไปอยู่คนเดียวมา 3-4 วันแล้วแบบ
อืม
กลับมากรุงเทพตอนแรกก็ดีใจแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะได้เจอคนไทยแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ได้เข้าประเทศไทยแล้วอะไรแล้วแต่พอน้องมารับเราก็รู้สึกแบบ โอ้โหคือมันเหมือนแบบเราอาจจะแค่พูดมันอาจจะเหมือนเวอร์มันไปแค่ 3-4 วันแต่แบบเรากลับมาแล้วแบบมีคนที่เรา รักมารอรับอะเซอร์ไพรส์แล้วเราไม่รู้ด้วยมันก็เลยแบบ
อืม อืม
มีอารมณ์ emotional นิดนึง
อืมแต่เขาก็บอกว่าพร้อมหรือยังที่จะ 1 2 3 4เขาทักว่าเขาเป็นคนโสดอ่ะพี่
<laughs> อันนี้ตลก
อืม
ขอบคุณพร้อมจะมีแฟนหรือยัง
ใช่ เพราะอันนี้เขาแซวเฉยๆใช่ไหมคะ
แซวเฉยๆน้อง
อืม
เขาอาจจะบอกในๆหรือเปล่าว่าเล็กใช้ชีวิตเหมือนกับคนโสด
น้องขี้แซว
คนโสดเนี้ยติดใจเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่หรอกเพราะตอนเล็กไปน้องก็ลง story ว่า ไปแล้ว โสดแล้วนะคะอะไรอะ <laughs> บอกโสดแล้วนะคะ DM มาได้ของโบอะ
อืม คือกวนกันพี่ก็
กวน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 ๆ
อืม
ไม่คิดอะไรงั้นหรอกคือเราก็การไปเที่ยวคนเดียวเลยว่ามันไม่ได้หมายความว่า เราจะตัดขาดจากชีวิต
อืม
ของเราที่กรุงเทพ
อ่า
เราก็แค่แบบเหมือนเราโตมาขนาดนี้แล้วอะเราก็อยากแบบ
อืม
เราทำมาแทบทุกอย่างแล้วอะเราก็อยากลองหาทำอะไรที่มันเราไม่เคยทำดูบ้างไม่ได้หมายความว่าเราหลังจากนี้เราจะเที่ยวคนเดียวอย่างเดียว
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่
อย่างคลิปฝั่งลาวเองก็มีคลิปสระผมมันเป็นไวรัลเนาะ
ครับ
สระผมยืดๆๆๆเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างตอนเขาแบบ
คือมันเป็น viral มาก่อนหน้าเล็กอยู่แล้วเนาะมันมีคนที่อื่นที่ทำอะไรเงี้ยเล็กก็เลยแบบ
อืม อืม
ไหนๆไปแล้วอยากไปเจอของจริง เพราะว่า จริงๆไปก็มีคนลาวหลายคนเหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบในคลิปเสมอไป
อืม
คือร้านต่างอุ๊ยสวัสดีครับ ตกใจ เออ อารยาครับอารยา
จีนอายาภาษาจีนใช่ไหม
อารยา เออ <laughs> อะไร 5 4ถึงไหนแล้วนะ
<chuckles> อ่ะสระผม
เออเรา
อืม
คนลาวก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปคือร้านทำผมเนี่ยเขาจะถามก่อนว่าจะล้างหน้าด้วยไหมถ้าล้างหน้าด้วยมันก็จะมีการนวดหน้า
อืม อ่า
แต่จริงๆมันไม่รุนแรงเลยมันสบายมากตามที่ดูตามในคลิปเลยมันสบายมากจริงๆ
อ่า เขาบอกว่าคนลาวที่นั่นรู้จักพี่อเล็กแต่ว่าคนที่สระให้คือเป็นคนเวียดนามถูกไหมคะ
เขาไม่รู้จักเล็กใช่
ไม่รู้จักเขาได้จัดเต็มให้
จัดเต็มให้มีทุบปับปับปับแต่ไม่เจ็บนะสบายจริงๆใครไปลาวเนี่ยเล็กว่าเป็นอีกหนึ่ง
ปั๊บปั๊บ อืม
activity ที่ควรลองทำ
อืมแปลว่าติดใจเนาะอาจจะไปอีกครั้ง
อาจจะไปเมืองอื่นๆบ้าง
ไปที่อื่นดีกว่า
คือไม่ได้ที่ไปไม่ดีนะแต่ว่าเราก็อยากไปแบบ หลายๆที่อะไรเงี้ย
วางไว้โซนไหนครับว่าที่จะไปที่อื่นอีกอืม
คือเล็กไม่เคยนั่งรถไฟด้วยไม่เคยนั่งรถไฟแบบนอน
อืม
แล้วว่ารอบที่ไปลาวเนี่ยได้นั่งรถไฟแบบนอนไป
อืม
ใช่แล้วก็จริงๆก็ดูแบบ เมืองหรือว่าประเทศหรือว่าที่เที่ยวที่มันนั่งรถไฟไปได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นอีก มันเป็น คือเอาจริงๆค่าใช้จ่ายอ่ะเดี๋ยวนี้เครื่องบินมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น รถต่างๆมันก็ราคาจริงๆการเดินทางราคามันแทบจะเท่าๆกันหมดแล้วอะ
อืม
แต่ว่าการนั่งรถไฟมันอาจจะใช้เวลานานเนาะแล้วก็อาจจะ
อืม
คนอาจจะมองไม่ได้สะดวกสบายมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรียกว่ามันเป็นอีก feel หนึ่งของการไปเที่ยวที่มันค่อนข้าง มันได้เห็นอะไรเยอะกว่าเดิม
อืม
จากปกติเล็กเองก็เอะอะก็ขึ้นเครื่องบินอะแต่พอได้นั่งรถไฟแล้วมันแบบ มันได้ประสบการณ์ที่แตกต่าง
อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แบบนั่งรถไฟ
นั่งรถไฟนอนใช่
อ๋อ
รถไฟไปที่อื่นอะเคยนั่งแล้ว
อื ก็เลยอยากไปแบบรถไฟอีกในทริปอื่นๆหรือประเทศอื่น
ดี ใช่ใช่นี่คือตอนนี้คือเก่งมากรู้ว่ารถไฟบ้านเราอะ
ๆอืม อา
ไปตรงไหนได้บ้าง
อืม
ใช่จังหวัดไหนไปไม่ได้มันมีจังหวัดที่แบบเราอยากไปแต่แบบอ๋อรถไฟไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อืมแปลว่าประสบการณ์ที่ไปก็คือประสบการณ์ดีถูกไหมคะ
ดีดีครับดีมากได้เปิดโลกได้เปิดโลก
เพราะว่าหลายคน เพราะว่าหลายคนที่ไปรถไฟบางครั้งก็อาจจะแบบไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าเราก็ไปลองให้แล้วถูกไหมคะ
ใช่ๆไปนั่งไปนอนอยู่ในโบกี้รถไฟแล้วมีแบบ
อืม
พนักงานก็แบบโอ้อาเล็กอาเล็ก
<chuckles>
อยู่
เขาจำได้แล้วเราทำตัวยังไงครับตอนนั้น
เขาจำได้ ก็อยู่ในห้องครับไม่ได้ทำอะไรก็นอน
<chuckles> เออ
ดูหนังอะไรเงี้ยแต่สนุกมาก
อืม อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งคือไปลาวเล็กเล็กไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
ไม่รู้จริงๆว่าเขารู้จักเล็กขนาดนี้
อืมถือว่าเป็นเช็กเรตติงแบบกลายๆเนาะ
เออ
คือไม่รู้จริงๆเราก็เลยแบบเราก็เลยทำตัวชิลๆของเราอะ เราก็ ไม่รู้จริงๆหน้าเน้อก็ไม่ได้แต่ง
<chuckles>
แบบ
เออ
ผมก็ แต่งตัวแบบสบายๆสุดๆเลยอะแต่ว่ากลายเป็นแบบคนที่นู่นรู้จักเราหมดเราก็อ๋อเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม เขาเข้ามาทักยังไงบ้างคะคุณลาว
เขาก็เข้ามาแบบ เขาพูดภาษาไทยเลยจริงๆส่วนใหญ่แบบพี่อเล็กขอถ่ายรูปหน่อยอย่างงี้เลย
อืม อืมบอกว่าติดตามผลงาน
แต่แบบ ใช่แล้วก็ช่วงที่เล็กไปมีละคร on air อยู่ด้วยไง
อา
แล้วทางนู้นน่ะเขาดูช่อง3
อืมแปลว่าก็ตีตลาดของลาวได้เลยเออ
อืม ใช่ครับผมมีงานที่ลาวจ้างได้ครับผม
เออ
<laughs> เออ
ออกค่ะ
ค่ะ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งถามถึงเรื่องโบกมือลาหนวดเคราที่ช้างของตัวเองนิด
ทำไม
อืม
นึง
อะ
มันขยี้ใจมากเลยพี่
เออมันจี้ใจสาวๆมันกล้าวใจเหลือเก
อืม เพราะพี่โป๊ก็บิอกว่าอุ๊ยจั๊กจี้ดีค่ะ
น
เออ
เออ
<laughs> ใช่
<laughs> ก็ จริงๆอยากไว้เหมือนกันแต่ว่าเราอะคือมันเป็นการไว้ที่แบบยาวที่สุดในชีวิตเราครั้งแรกแล้วเราไม่รู้วิธีการแบบ
อืม เล็มอะไรอย่างงี้เหรอตัดแต่งอย่างงี้
เออ
เล็มอะเออไม่รู้วิธีการตัดแต่งแต่จริงๆตอนแรกโทรไปถามไอ้เฟยแต่ว่ามีวันหนึ่งลงมาห้องกินข้าวที่บ้านแล้วแบบ
เหรอคะ อืม
เจอป๊าม้าป๊าก็ถามว่าจะไว้อีกนานแค่ไหน
อืม
เออ
เอามันไม่ปลื้มเหรอ
อยากเขาอยากรู้
อา
จะไว้อีกนานแค่ไหน แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาว่าเออดูสกปรก
<laughs> อารู้สึกยังไงคะเราแบบบั่นทอนเลยไหมคะ
วันรุ่งขึ้นก็เลยโกนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับผมแต่ว่ามันเราเองก็รู้สึกไปแหละว่ามันเราด้วยความพอมันไม่ได้
อืม
เล็มไม่ได้ตัดแต่งอะเนาะมันก็จะมีความแบบฟูๆชี้ไปชี้มาดูไม่เนี๊ยบอะไรเงี้ย
แล้ว
ใน
ก็
จำใจลาเหรอคะจำใจลา
เลยโกน คือมันอยู่มาเดือนกว่าแล้ว
อื
ก็แบบพอโกนเราก็ไม่ชินหน้าตัวเองเหมือนกัน
ม
ในอนาคตนี่มีโอกาสกลับมาไว้อีกไหมคะ
ก็ต้องรู้วิธีก่อนรู้วิธีการก่อนนะครับ
คิดว่าไหม
อืม
มีแบบมีธงในฝันแบบไปถึงขั้นบอยอะไรอย่างเงี้ยขั้นพี่บอยขนาดนั้นแบบมีปะ
อยากทรงไหนพี่บอย
จริงๆมีทรงที่อยากแต่คืออันนี้ต้องไปติดตามในละครเรื่องต่อไปที่กำลังจะ on air
อ
อ๋อ
ชื่อสายรักสายเลือดเรื่องนั้นน่ะไว้หนวดไว้เครา
า อา อื
เออแต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์
ม เป็นเอฟเฟกต์เราไว้ข้างบน
อืม ไว้เป็นเอฟเฟกต์หมดเลย
ข้างหน้าเลยโอ้โฮ
ใช่ทำเอฟเฟกต์ไม่ได้แค่เอามาแปะนะ
อา
แต่เป็นการแบบทำเอฟเฟกต์ทีละเส้นทีละเส้น
อื พี่
ก็ติดตามได้ครับสายรักสายเลือดครับผมทางช่อง 3เร็วๆนี้
<chuckles> พี่บอกว่าเดี๋ยวนี้พี่อเล็กก็ค่อนข้างแบบจะฉีกลุคออกไปอย่างเช่นไว้หนวดอาจจะมีทำผมบ้างล่าสุดก็ทำเล็บ
ทำเล็บ
เล็บเคยทำนานแล้ว
อันนี้โบทำให้เหรอ
อืม
โบหาแบบให้
อ่า
ไปร้านทำ
ทำไมช่วงนี้ต้องลายนี้เหรอคะ
จะไปเที่ยวทะเลเฉยๆครับผม
เออมัน
อ๋อ
ก็เลยทำเฉย
มันเป็นเรื่องปกตินะที่ผู้ชายสามารถแบบแต่งตัวอะไรดูจัดจ้านได้
ๆใช่เรียกว่ายุคนี้มัน
อืม
อะไรก็ได้อะฮะ ทำอะไรที่มันแบบเรามีความสุขไป
อืม
อืม
โอเค
ใช่เราก็แบบ มันก็น่ารักดีอ่ะเห็นไหม
เออโอเค
น่ารักออก
โอเค
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครั
ะ
ะ
บ